รองเท้าอยู่ไหนอันนั้นของของก้อยตัวนะเอาอยู่บ่ เอาไปไว้ไปไว้เอาไปไปไปไว้ไปสั้นเด้อไปสั้นเด้อ ไปสั้นเอาไว้ เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงไหนเร็ว เอาเอาโทรศัพท์ที่เขาจะมาให้หายายด้วย ยายฮัลโหลยาย ยายยาย ยายลอตเตอรี่มาหรือยังเอาโทรฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหล ยาย ฮัลโหลไหม ฮัลโหลยายมาหรือยัง ฮัลโหลยายมาหรือยัง อ่ะเก็บรองเท้าไว้ได้เก็บรองเท้าไว้เร็ว เก็บรองเท้าไว้เด้อ แล้วบอรองเท้าเก็บแล้วบอเก็บแล้วบอ หืม รองเท้าเก็บแล้วบอรองเท้าเอาไหมฮะเออ เอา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 ไปไว้สั้นเด้อไว้สั้นเด้ออย่าได้สั้นรองเท้าอย่าได้สั้นรองเท้าอย่าได้ แม่ดิแม่จะได้วะ ก้อย ก้อยแม่จะได้ ก้อย แม่เอ้ยอย่าได้แม่นะเออไปให้เอาให้แม่เด้อ เออ แม่
ไปไปเก็บไปไป
นี่อย่างนั้นก้อยนะ
จริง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 แต่ละแม่ โอ้มันเลี้ยงตายมันเลี้ยงตาย ตาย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 
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
นี่ก่อนให้เว้ย
ตึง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 เอาตึงตึงที่ตึงตึงตะเลาะตึงตึงตะเลาะตึงตึงเอาเต้นเต้นเข้าบ้างนะเต้นด้วยตะเลาะตึงตึงเข้าบ้างด้วย ตะเลาะตึงตึงด้วย ตะเลาะตึงตึงด้วย นั่นก็ตะเลาะตึงตึงด้วยว่าไปเก็บรองเท้าใส่แม่ไป ก้อยก้อยหัวด้วยก้อย ไปเก็บรองเท้าใส่แม่ไปไปโอ้ยสั้นเด้อรองเท้าไปสั้นเด้อแม่เอ้ยไปสั้น ไปเอาไปสั้นแม่เอ้ยไปสั้นเอาไปสั้น ไปไปเรื่อยๆแม่บอกแม่แม่ไว้สั้นไว้สั้นเด้อไว้สั้นโอ้รองเท้าไว้สั้นเด้อ ของของของพี่แก้มตัวนี้นะ เอาไปไว้สั้นไป เอาไปไว้สั้นไป อืม